และช่วงนี้เชิญรับฟัง หนึ่ง นาทีกับกปถ.ครับ
การขับรถอย่างปลอดภัยบริเวณจุดตัดทางรถไฟในยามค่ำคืนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ โดยเฉพาะเส้นทางที่มีต้นไม้หรือว่าวัตถุบดบังทัศนวิสัยในการมองเห็น ต้องชะลอความเร็ว หยุดรถให้ห่างจากทางรถไฟไม่ต่ำกว่า ห้า เมตร มองซ้ายขวาแน่ใจว่าปลอดภัยแล้วจึงข้ามผ่านไปนะคะ ส่วนการหยุดรถเมื่อได้ยินสัญญาณไฟเตือนรถไฟต้องหยุดให้ห่างจากทางรถไฟหรือว่าแผงกั้นทางรถไฟในระยะไม่ต่ำกว่า ห้า เมตร ต้องไม่เร่งความเร็ว หรือต้องไม่ยกแผงกั้นทางรถไฟออก เพราะอาจเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ค่ะ กรมการขนส่งทางบกกำชับผู้ประกอบการขนส่ง ขอให้เข้มงวดกวดขันพนักงานขับรถโดยสารสาธารณะ และดูแลผู้โดยสาร ห้ามบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนรถ ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี ฝ่าฝืนมีความผิดตามกฎหมาย เพื่อความปลอดภัยในการใช้บริการรถแท็กซี่ ผู้ใดฝ่าฝืนนำรถแท็กซี่ป้ายแดง หรือรถแท็กซี่ที่สิ้นอายุการใช้งาน มารับส่งผู้โดยสารปรับทันที หมื่น บาท พบแจ้ง หนึ่งห้าแปดสี่ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกค่ะ